สวัสดีครับแฟนคลับ FC ช่องพิลมซาวช่างอเมเจอร์นะครับ มื้อนี้เราสิมาอัปเดตรีวิว ตู้เบสอเมเจอร์ครับ หลังจากที่ประกอบขึ้นมาเสร็จแล้ว พ่นสีแล้วเราก็ มาเริ่มใส่ตะแกรงครับ ครับเริ่มใส่ตะแกรงครับใส่ตะแกรงมาท่านแล้วครับ มี12ใบครับ ใส่ตะแกรง มื้อนี้เราใส่เสร็จแล้วครับ สวยงามครับ เสียงกับคุณภาพครับช่วงนี้ใส่ดอกรุ่นใหม่นี่เป็นตาอลังการครับ สำหรับแฟนครับตู้อเมเจอร์นะครับตู้เบสอเมเจอร์นี่ติดตามได้นำ ทีมงานของ อุบลสายันซาวนะครับ ซึ่งเพื่อนที่ เอาตู้เข้ามาใส่ดอกรุ่นใหม่ครับ วันที่ 11 นะครับ 11 ธันวานี้นะครับ เพื่อนสิเอาเข้ามา ใส่ดอก 48 ใบนะครับ พอดีดอกมาวันที่ 10 นะครับ รู้สึกว่าจะเอาไปลงให้สมจิตบัวทองนะครับ ในวันที่ 13 ก็ฝากติดตามได้นะครับ สำหรับแฟนคลับตู้อเมเจอร์นะครับตู้เบสอเมเจอร์ ไปฟังน้ำเสียงดอกรุ่นใหม่บ้างนะครับว่ามันสิเป็นจังได สำหรับเฮียสายันอุบลสายันซาวนะครับ ข้างละ24ใบนะครับสมจิตบ่อทอง อันนี้เป็นตู้ไม้นะครับที่สร้าง ประกอบแล้วก็พ่นสีขึ้นมานะครับมื้อนี้เสร็จ ไปแล้วครับส่วนหนึ่งครับ ตอนนี้เขาก็ ใส่ตะแกรงครับตอนนี้ แดดกล้าเลยครับตอนนี้ ใครอยู่แต่ว่าอากาศหนาวครับตากแดดได้ครับช่วงนี้ เตรียมความพร้อมนะครับ สำหรับ ผู้ใดสนใจก็ ติดต่อเบอร์โทรเฮียโดยตรงเลยนะครับ 081 265 4449 นะครับ สำหรับเบอร์สร้างก็ 093 091 8347 นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ผู้ใดสนใจดอกก็ ติดต่อเฮียโดยตรงเลยนะครับ สนใจเน็ตเวิร์กก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ สนใจกับเน็ตเวิร์กหรือตู้ก็โทรเข้าไปหาเฮียได้นะครับ หรือมาสอบถามทั้งเบอร์ช่างแล้วก็เฟซช่างครับ ภิรมย์ รัตนาวันนะครับ ที่เข้ามาได้นะครับ แบ็คกราวด์ก็ได้ คักอีหลีวะ ก็โทรมาสอบถามเรื่องดอกเรื่องตู้ได้นะครับผม สำหรับเบอร์ช่างเบอร์เฮียนะครับ แบ็คกราวด์ก็อลังการอีหลี <laughs> ครับ ชมหน้าตู้เบสอเมเจอร์นะครับ สวยงามครับ ใส่ตะแกรงเสร็จแล้วครับทางนี้ ฝากติดตามนะครับเด้อ ขอขอบพระคุณผู้เข้ามาติดตามทั้ง 9,000 กว่าคนนะครับ ใกล้ยอดผู้ติดตามใกล้ถึงหมื่นแล้วก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับ แดดกล้าเลยครับช่วงนี้ ทางหลังพุ้นนะ เขาก็ว่าท่านนี่ใส่ตะแกรงนะครับ อีกสองใบเป็น 12 ใบนะครับ ต่างพ่นสีหัวก็แล้ว ฝากกดติดตามนะครับเด้อ ทีมงานช่างเฮ็ดตู้ลำโพงอเมเจอร์ครับ จะอัปเดตให้แฟนคลับได้เบิ่ง กันเรื่อยๆนะครับ สำหรับตู้ งานงิ้ว อำเภอประทายนี่ก็วันที่ 12 นี่ก็ทองคำอีสานศิลป์นะครับ ฝาก แฟนคลับเข้ามาชมเข้ามาติดตามเลยนะครับ ระบบอเมเจอร์ทั้งเซตนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นดอก รุ่นเก่ารุ่นใหม่ปะปนกันนะครับ บ่แม่นดอกรุ่นใหม่หมดนะครับ แต่ว่าก็ มันก็จะอัพขึ้นมาได้หลายอยู่นะครับ สำหรับเอาดอกรุ่นใหม่ปะปนกันไปนะครับ แล้วก็คืนที่สองก็เป็นดอกจานบันเทิงศิลป์นะครับ ก็ใส่ตู้เสียงกลางของอเมเจอร์อยู่นะครับ เป็นคืนที่สองนะครับ ก็มาติดตามมาชมกันได้นะครับ ครับ ปิดแบ็คกราวด์กันครับ มัน ก็บ่รู้ว่าอันไหนลิขสิทธิ์บ่ลิขสิทธิ์นะครับ บ่ต้องใส่ดีกว่า บ่แม่นแบ็คกราวด์ดอก พอดีลูกน้องเปิด เพลงนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ทาง YouTube ครับ มาชมต่อนะครับ สำหรับตู้เบสอเมเจอร์นะครับ สวยงามครับ ช่วงนี้เสียงดีพร้อมนะครับ บ่ต้องห่วงครับ มาตรฐาน สุดยอดเลยครับช่วงนี้ บ่ผิดหวังแน่นอนครับ ผู้ที่ใส่ตู้เบสอเมเจอร์ครับ ผู้ใดขายนี่เสียใจเลยครับ เรามาอัพขึ้น ใส่ดอกรุ่นใหม่แล้ว เสียงสุดยอดนะครับ โอ้ย ถ่ายเบิ่งแต่ตู้นะครับช่วงนี้ ด้านหน้า เบิ่งแต่ด้านหน้าครับ ด้านหลังมันสองแถวนะครับ มันเข้าไปยากนะครับ เอาเบิ่งแต่ด้านหน้าก็พอครับ
ไปนำกันดีๆ เนาะ อาจจะเป็นกว้าง ผู้กว้างลวงดีก็ มื้อนี้ผู้หลายสายยาวมีโอกาสมาพ้อหน้าพ้อตากับพี่กับน้องเป็นบัดก่อนสิไปสิมา สิ่งที่ลืมบ่ได้ก็คือ
แดดมันกล้านะครับ
อาจารย์
ฝั่งทางนี้คือ
ทำก่อนให้อ่าน ก่อนผมสิพา
พ่นสีใส่ตะแกรง แต่ว่าฝั่งทางนี้เฮาก็เตรียมความพร้อมนะครับ ช่วงนี้ครับ ช่วงนี้เตรียมความพร้อม เตรียมความพร้อมสิพ่นสีนะครับ ครับ ขอขอบคุณครับผู้เข้ามาติดตามทั้ง 9,000 กว่าคนนะครับ คลิปนี้พอแค่นี้กันครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม